สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมสุพนัทเหล็กไหล Technical Support จากบริษัท B International and Technology จำกัดครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปทุมรัฐพันปลานะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีครับ ในปัจจุบันเราจะเล็งเห็นว่ามีหลายท่านมีความสนใจเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ที่บ้านพักและร้านค้าเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากครับ ในระบบโซลาร์เซลล์เหมาะสำหรับบ้านพักและร้านค้าที่ใช้ไฟในเวลากลางวันมากกว่าเวลากลางคืนนะครับ เนื่องจากระบบโซลาร์เซลล์จะทำหน้าที่ในการแปลงค่าพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ เพื่อลดค่าการใช้พลังงานไฟฟ้าในปัจจุบันของบ้านเรือนนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ยังมีหลายปัจจัยที่ควรจะรู้ครับ เนื่องจากการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์มีระยะเวลาอยู่ 25-30 ปี หากเราไม่เรียนรู้ปัจจัยให้ดีนะครับ การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ของเรานั้นอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์กันครับ ก่อนอื่นเลยการเรียนรู้ระบบโซลาร์เซลล์เราจะต้องรู้เกี่ยวกับ 1 คือบ้านของเรานะครับ มีพื้นที่ในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์มากน้อยแค่ไหนครับ เป็นพื้นที่กี่ตารางเมตรข้างบนหลังคา 2 ก็คือพื้นที่ที่เราเลือกที่จะวางแผงโซลาร์เซลล์นั้น จะต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเงาบดบัง เพราะว่าการที่เราติดตั้งแผงในส่วนพื้นที่ที่มีเงาบดบัง จะทำให้ประสิทธิภาพการผลิตของแผงลดน้อยลงครับ 3 เราควรจะเลือกพื้นที่ติดตั้งสำหรับบ้านเพื่อให้เราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายครับ เพราะถ้าเกิดเราติดตั้งแผงไปแล้ว แล้วเราไม่ดูแลทำความสะอาดเลย จะทำให้ประสิทธิภาพการผลิตของระบบโซลาร์เซลล์นั้นลดน้อยลง เนื่องจากว่ามันมีฝุ่นเข้าไปเกาะที่ตัวหน้าแผงนะครับทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงเรื่อยๆครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับคือการใช้ไฟฟ้าของที่บ้านเราว่าเราใช้ไฟอยู่ประมาณเดือนละเท่าไหร่สำคัญก็คือเราต้องรู้ว่าค่าไฟที่เราใช้เนี่ยแบ่งเป็นกลางวันกี่เปอร์เซ็นต์กลางคืนกี่เปอร์เซ็นต์ครับจะได้มาคำนวณในระบบโซล่าได้นะครับ และในรูปแบบของการคำนวณระบบโซล่านั้น เราจะใช้การคำนวณในรูปแบบของค่าไฟเฉลี่ยอย่างน้อย 6 เดือนครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าค่าไฟแต่ละเดือนเราเนี่ยปกติเราใช้ไฟแต่ละเดือนไม่เท่ากันครับบางเดือนมากบางเดือนน้อยไม่เท่ากัน ในการคิดคำนวณระบบโซล่าเราก็เลยคิดเป็นรูปแบบของค่าไฟเฉลี่ยครับสองก็คือรูปแบบโซล่าโดยปกติจะทำงานตั้งแต่ประมาณ 9 ชั่วโมงครับตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นในเวลาคำนวณโดยปกติเราจะคำนวณกันอยู่ที่ 5 ชั่วโมงครับเพราะว่าแต่ละวันความเข้มแสงของแดดไม่เท่ากันครับตัวอย่างเช่น ค่าไฟเดือนนี้ 5,000 ครับ อีกเดือนหนึ่ง5,500 4,000 6,000 3,500 และ 6,000 ค่าไฟรวมทั้ง 6 เดือนอยู่ที่ 30,000 บาท เราก็จะนำค่า 30,000 บาทมาหาร 6 ครับ จะได้เท่ากับค่าไฟเฉลี่ยอยู่ที่ 5,000 บาท คุณทำการแบ่งค่าไฟฟ้าออกเป็นกลางวัน 10% กลางคืน 30% ค่าไฟตอนกลางวันที่ได้จะเอา 5,000 มาคูณด้วย 0.7 จะได้เท่ากับ 3,500 บาทต่อเดือนนะครับ และค่าเฉลี่ยค่าไฟฟ้าจะอยู่ที่ 4 บาทต่อหน่วยครับ หลังจากนั้นเราจะนำค่าไฟฟ้าตอนกลางวันที่เราคิดได้ครับ มาหารด้วยค่าไฟต่อหน่วย คือเอา 3,500 มาหารด้วย 4 จะเท่ากับ 875 หน่วย เอาเลขจำนวนหน่วยที่ได้ หารด้วยจำนวนวันและชั่วโมงที่มีแสงอาทิตย์ โดยปกติภาคกลางวันจะอยู่ที่ 9 ชั่วโมงครับ ที่เราคำนวณระบบโซล่าจะอยู่ที่ 5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราจะนำค่า 875 มาหาร 30 คือจำนวนเดือน แล้วก็มาหารด้วย 5 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นค่าไฟระบบโซล่าที่เราควรจะติดจะอยู่ที่ 5.5 หน่วยต่อชั่วโมง ดังนั้นการติดตั้งระบบโซล่าที่เหมาะสมคือ 5 กิโลวัตต์ แต่นี่คือวิธีการคำนวณเบื้องต้นนะครับ ผมแนะนำให้ปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญอีกครั้ง หลังจากเราได้ทำการเรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณหรือการเตรียมพร้อมในระบบโซล่าเบื้องต้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอุปกรณ์หลักๆของระบบโซล่ากันครับ หนึ่งเลยที่หนีไม่ได้ก็คือตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์จะทำหน้าที่ในการแปลงค่าพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงาน ไฟฟ้าครับกระแสตรงครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับที่มีความสำคัญในระบบโซล่าก็คือตัวอินเวอร์เตอร์ครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงไฟฟ้ากระแสตรงที่มาจากตัวแผงโซล่าด้านบนเมื่อกี้นะครับ เพื่อให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เพื่อใช้กับบ้านเรือนต่อไป ในระบบตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับจะรับไฟฟ้ากระแสตรงผ่านระบบสาย DC ครับ อันนี้เราจะแบ่งเป็น string ว่า string หนึ่งมีทั้งหมดกี่แผงครับ แล้วก็อุปกรณ์สำคัญต่อไปก็คือตัว Smart Dongle Smart Dongle ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการรับสัญญาณ Wi-Fi ที่มีจากที่บ้านนะครับ ถ้าที่บ้านไหนมี Wi-Fi ครับก็จะติดตัว Smart Dongle ส่วนที่บ้านไหนที่สัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึงครับ เราจะใช้เป็นตัวอินเทอร์เน็ตเราเตอร์ครับเพื่อเชื่อมต่อในการส่งสัญญาณขึ้นระบบเพื่อให้เราดูการผลิตไฟฟ้าของระบบโซลาร์ได้นะครับ ต่อไปก็คือตัวชุดสายสัญญาณครับตัวนี้จะทำหน้าที่รับสัญญาณผ่านตัว CT ของที่บ้านครับเพื่อดูว่าไฟฟ้าที่บ้านเราใช้เท่าไหร่ครับแล้วก็โซลาร์ควรจะผลิตเท่าไหร่นะครับในช่องสุดท้ายก็คืออย่างที่ผมบอกครับตัว AC ตัวที่ถูกอินเวอร์เตอร์แปลงจาก DC เมื่อกี้พอเป็นไฟบ้านปุ๊บเขาก็จะแปลงออกมาในช่องนี้ เพื่อไปเข้าตัวสู่ระบบของที่บ้านนะครับ โดยผ่านอุปกรณ์สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัว Surge Protective Device ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการป้องกันไฟเกินในระบบโซล่าครับ ตัวนี้ในกรณีที่เกิดไฟเกินนะครับเขาจะทำการชาร์จไฟส่วนเกินเข้าระบบกาวครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการตรวจเช็คระบบกาวในระบบโซล่าให้เป็นกาวที่เหมาะสมนะครับ อุปกรณ์ถัดมาจะเป็นตัวเบรกเกอร์ ครับในระบบโซล่าจะต้องติดตัวระบบเบรกเกอร์ด้วยเพื่อเป็นตัวป้องกันหรือตัวตัดสำหรับในระบบโซล่าครับ ถ้าเกิดในกรณีไม่คาดคิดขึ้นมาครับตัวเบรกเกอร์ตัวนี้จะเป็นตัวตัดไฟครับเพื่อป้องกันอุปกรณ์อื่นๆเสียหายนะอุปกรณ์ถัดมาจะเป็นตัว Energy Meter ตัวมิเตอร์เพื่อดูว่าตอนนี้ระบบโซล่าเราผลิตไปเท่าไหร่แล้วครับอุปกรณ์ถัดมาที่ความสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Smart Power Sensor ครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการจับค่าการใช้ไฟฟ้าของที่บ้านพักอาศัยครับ แล้วส่งไปให้ตัวอินเวอร์เตอร์ครับ เพื่อให้ตัวอินเวอร์เตอร์สั่งงานผลิตไฟฟ้าในโซล่าเพื่อไม่ให้เกินออกไปนะครับ หาการไฟฟ้าครับสำหรับในวันนี้ผมหวังว่าทุกท่านคงจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโซล่าสำหรับบ้านพักอาศัยและร้านค้าไปแล้วนะครับ หากท่านใดมีความสนใจเกี่ยวกับการติดตั้งระบบโซล่าสามารถติดต่อผ่าน Line @binter หรือเซลล์ที่รับผิดชอบในเขตพื้นที่ของท่านได้ วันนี้ผมขอขอบคุณและสวัสดีครับ